ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจน ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี มาก็มีตั้งแต่คิดว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อถึงให้แต่โยมทำพระชีไม่ให้ทำแต่ถ้าคนมีปัญญาเขาจะสำเนียก ทันทีเลย การสร้างความรู้ตัวนี้เป็นเรื่องของเราทุกคนในภาษาธรรมท่านเรียกว่าเจริญสติ เราต้องรู้จักคำว่าปัจจุบันธรรม ความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบันธรรม ลมหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่าอานาปานสติ ขอให้เรามีศรัทธาน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามา แล้วก็วิธีการ ต่อการเจริญสติเข้าไป ให้ต่อเนื่อง เรารู้ไม่ทันส่วนการเกิดการดับของตัวใจหรือว่าวิญญาณในขันธ์ห้าในกายของเราเขาเกิดเกิดดับดับเขาปรุงแต่ง ส่งออกไปภายนอกบางทีเขาก็หลงหลงความคิด ที่ ถ้าเรา เจริญสติแยกได้ใจของเราคลายได้เมื่อไหร่เราถึงจะเห็นอาการของความคิดอาการของขันธ์ห้าซึ่งเป็นส่วนนามธรรม แต่กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอ มีอยู่ ควบคุมใจได้เป็นบางครั้งบางเรื่องบางคราว แต่ใจก็เป็นบุญ อยากจะได้บุญ ใจก็อยู่ในพรหมวิหารความเสียสละความเมตตาแต่การเกิดของเขามีอยู่ตลอด ทำอย่างไรเราถึงจะเห็นตั้งแต่การเกิดคลายได้แยกได้ทำความเข้าใจได้ แล้วก็หมดความสงสัยอะไรควรละอะไรควรเจริญทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง หลงความคิดหลงอารมณ์หลงขันธ์ห้า อยู่ในภพของมนุษย์คำว่าภพ เป็นลักษณะอย่างไรก็กายก้อนนี้แหละเขาเรียกว่าภพมนุษย์ ส่วนที่ตาเนื้อมองเห็นพวกสัตว์เดรัจฉานนั้นเขาเรียกว่าภพของเดรัจฉานที่มองด้วยตาเนื้อที่เห็น ภพภูมิของวิญญาณต่างๆอันนี้นอกจากบุคคลที่มีตาทิพย์ มีตาใน ที่สัมผัสกันได้ถึงจะรู้ว่ามีกี่ภพกี่ภูมิ เราขอให้เรารู้เราก็พอแล้วไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามารู้เราเรารู้เรารู้ใจเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ถ้าเราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกธรรมก็ไปยุ่งเกี่ยวด้วยสติด้วยปัญญาโดยเหตุด้วยผล อยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขถ้ารู้จักสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ธรรมะไม่มีไว้ให้ถกเถียงกัน ธรรมะแนวทางตำราครูบาอาจารย์เป็นแค่เพียงแผนที่ ถ้าเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเป็นธรรมธรรมดำธรรมขาว เป็นธรรมธรรมฝ่ายดีธรรมฝ่ายไม่ดี อะไรนี่ทำฝ่ายไม่ดีแล้วก็พยายามไม่ไปทำทำฝ่ายดีแล้วก็พยายามเจริญแต่ไม่หลงไม่ยึด อยู่ในความสงบความสุขของสมมุติเท่านั้นเอง ก็ต้องพยายามกันนะ ต้องพยายามกันทุกคนเป็นเรื่องของเราทุกคน ยิ่งมาอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านความสมัครสมานสามัคคี รู้จักสำรวมตั้งแต่ความคิด ดับดับไม่ได้ก็สำรวมความคิดนี่ความคิดเอาไม่อยู่ก็ไม่ให้ออกทางวาจาก็รู้จักควบคุมวาจา ควบคุมกายควบคุมวาจาเอาไม่อยู่เราก็ใช้ปัญญาหลบหลีกเสียก่อน ถ้าเราชนะตัวเราแล้วเราก็จะชนะไปหมดทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวชนะคนโน้นไปเที่ยวชนะคนนี้ เราไปห้ามคนอื่นไม่ได้ ห้ามคนอื่นอย่าไปคิดนะอย่าไปพูดนะ อย่าไปทำนะอันนั้นเป็นเรื่องของเขา เราเพียงแค่บอกแค่ชี้แค่แนะถ้าไม่ไปทำแล้วก็ เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ถ้า สร้างความเดือดร้อนก็อยู่กับหมู่กับคณะไม่ได้อยู่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเราตัวเองแล้วก็ให้เดือดร้อนให้กับหมู่กับคณะ ก็ต้องพิจารณาตัวเอง เราก็ต้องพยายามกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ การได้ยินได้ฟังได้อ่านนี่มีกันมาตั้งนานแล้วแหละมีกันมาตั้งนาน ตำราครูบาอาการอาจารย์ก็เยอะ บางคนก็วิ่งไล่สอนวิ่งไล่สารพัดอย่าง กิเลสธรรม เราเราก็ต้องพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจสอนใจแต่ละวันตื่นขึ้นมาไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรมากมายเลย กายของเราทำหน้าที่อย่างไรใจของเราทำหน้าที่อย่างไรเราละกิเลสได้กิเลสหยาบกิเลสละเอียด กายวิเวกเป็นอย่างนี้นะใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้นะ ใจที่ปราศจากกิเลสปราศจากขันธ์ห้าปราศจากความยึดมั่นถือมั่น เราต้องแยกให้ได้ตามดูให้รู้เรื่องเสียก่อน ความรู้ตัวสติของเรามันอ่อนอย่างไงพังเผยอย่างไง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็อาจจะงุ่มง่ามเพราะว่าสติ มันช้า มันก็เหมือนกับเราฝึกหัด เดินใหม่ๆก็ตุ่มเตี่ยมตุ่มเตี่ยม ถ้าเราเดินชำนาญแล้วอะไรมันก็คล่องตัวหมดยืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถ มันมีกันทุกคนนั่นแหละกิเลสจะมีมากมีน้อย แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่มีเพราะเขาหลงเกิดมานาน แล้วก็หลงเป็นทาสของกิเลสสารพัดอย่าง เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมโดยการเจริญพรหมวิหารขัดเกลา กิเลสออกจากจิตจากใจของเราจนไม่เหลือนั่นแหละ จนเหลือจนไม่เหลือเนี่ยจะเหลือในสิ่งที่ มีอยู่คือความว่างความบริสุทธิ์ความรู้สึกรับรู้ภายใน ปัญญาส่วนบนส่วนสมองส่วนใจเป็นธาตุรู้สติเป็นผู้รู้ ค่อยแก้ไขค่อยปรับปรุง มัน อบรมใจชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริงเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ไม่ใช่ว่าเขาจะวางได้ง่ายๆเหมือนกัน งานระดับสมมุติเราก็ขยันหมั่นเพียร ช่วยกันอะไรก็สู้ความสมัครสมานสามัคคีไม่ได้ ความสามัคคีกันจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็แทบจะไม่มี วันข้างหน้าก็คงจะได้ ไม่ได้ลำบากญาติโยมมานับวันจะมากขึ้นเพิ่มขึ้น พระเราก็เพิ่มขึ้นชีเราก็เพิ่มขึ้นญาติโยมก็เพิ่มขึ้น อานิสงส์แหล่งบุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาก็ย่อมจะหลั่งไหลมาก็เป็นธรรมดา เพราะว่าอานิสงส์ที่เราพวกเราได้ร่วมสร้างกันจากจุดน้อยๆเหมือนกับเราจุดเทียนเล่ม เดียวเอาไว้หมู่คณะมาจุดต่อก็ขยายมากขึ้นเรื่อยๆเป็นบุญเป็นบุญระดับของสมมุติไม่จบไม่สิ้น พวกเราจากไปรุ่นใหม่ก็จะมาสานต่อพวกเราจากไปรุ่นใหม่ก็จะมาสานต่อ อันนี้เป็นบุญของสมมุติเป็นสิริมงคลของเรามนุษย์ของเราเทวดาทั้งหลายที่พวกเราได้ร่วมกันได้ช่วยกัน ส่วนการละกิเลสขัดเกลากิเลสเราต้องเจริญสติ เข้าไปเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลตามแนวทางที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ การเจริญสติเป็นอย่างนี้การแยกรูปแยกนามเป็นอย่างนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ อัตตากับอนัตตาสมมุติวิมุตติเป็นอย่างนี้อะไรควรละอะไรควรเจริญกิเลสหยาบกิเลสละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรเราต้องเจริญสติเข้าไปศึกษาเอา ไม่ใช่ว่าจะไป เอาที่โน่นเอาที่นี่ถ้าเราไม่เห็นต้นเหตุภายในของเราก็ยากที่จะเข้าใจ ก็ต้องพยายามกันนะเอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา